นักเรียนแดเอ๋ย ทุกคนมีคนที่หนูๆน้องๆรักไหมลูก เช่นใครคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องหรือเพื่อนๆ ทุกคนมีคนที่เรารัก แล้วเรารู้ไหมว่าในบุหรี่ถ้าสมมุติว่าเราสูบเข้าไปนอกจากมีสารพิษเยอะแยะมากมายเช่นนิโคตินมีสารโครเมียมแคดเมียมปรอทอะไรต่างๆที่ทำให้เราติดที่เราเป็นพิษน่ะเราไม่ได้เข้าแค่ปอดเราคนเดียวนะลูกในควันบุหรี่มันลอยไปถึงใครใครได้กลิ่นคนนั้นโดนพิษทั้งหมด และอย่าลืมนะครับควันบุหรี่เหล่านั้นสารพิษเหล่านั้นยังติดอยู่ที่เสื้อผ้าของเรา ถ้าเรากลับบ้านไปและไปเจอคนที่เรารักและเขามากอดเราหอมเรา สารพิษเหล่านั้นก็จะเข้าสู่จมูกของพวกเขาโดยเฉพาะน้องๆของเราเด็กๆทารกต่างๆจะรับสารพิษนี้ได้ง่าย สุดท้ายคนเขาเหล่านั้น ก็จะมีอันตรายหรืออาจจะเสียชีวิตก็ได้ พวกเราอยากให้คนที่เรารักตายไหมลูก เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคน จะต้องไม่ยุ่งกับยาเสพติด ทุกคนเก่งมากครับวันนี้จบบทเรียนของเราม่านควันแต่เพียงเท่านี้เอา